ไปเบิ่งบรรยากาศนำกันครับสำหรับมื้อนี้เนาะครับเนาะ แม่ครูเพิ่นสิพาไปจุดธูป ขอจุดธูปขอนำมา ปู่โสมอยู่วัดป่าโนนจำปาครับผมเนาะ เอาไปเบิ่งบรรยากาศนำกัน มองเพิ่นสิสร้างได้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยมันเขาย่างคนโทรศัพท์เขาแม่ไม่ขอความเขา
นะครับเนาะ
เออขอความเขาก็สะดวก
เรื่องก็ได้ละสองสามเรื่อง
อืม
เอาอธิษฐานเด้อ
มาจุด ครับผม คือ มาจุดธูปขอโศกขอพรนะครับเนาะ
จุดธูปขอปู่โสมนี่ล่ะสิเฮ็ดไก่เตะไก่สิเฮ็ดให้ละเด้หอโฮม
ครับผม
ผู้อยู่นั่นบ่ล่ะ
อืม
เขียนแม่นๆเด้อปู่เด้อสามตัวตรงโลด อย่าให้กลับ มันจะลูกหลานได้นั่นหลาย <laughs> เออลูกหลานลำบากหลายปู่เอ้ยพ่อได้มีเงินมา ซอยกันสร้างอืม้
คุ้มทรัพย์ได้ละปูเอ ย
ซอยลูกซอยหลานปู่ เอฟ ซี ทั่วประเทศทั่วโลก ก็รอคอยนี่แหละก็ขอโชคขอมานำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มองบ่
ปิดเลยแม่
ก่อหอผมก่อหอบ่ได้มา
เห็นนี่แหละลูกหลานก็บ่มีหม่องพึ่งพาอาศัย นี่แหละอ่ะ
ครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ไปล่ำไปหลายวัดนะเว้ยวัดอันนั้นก็เลยบ่มาพี่
สาธุขออนุญาตบาดคำเจ้าที่เจ้าทานเจ้าบ้านเจ้าซองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บริเวณแห่งนี้ คือผู้ข้าแม่หอมหวน ขอเป็นตัวแทนของปู่ที่พระขาวปู่ตาปู่บุญคุ้มพุละอยากมาซอยสางทางวัดทางว่า วัดป่าโนนจำปาขอเจ้าที่เจ้าทานเจ้าบ้านเจ้าซองโผดหลายเด้อปู่เด้อปู่สวมลูกหลานก็สิได้แต่ง ให้บัดนี้สิเฮ็ดหอเฮ็ดโฮงให้ปู่ให้ย่า บัดนี้ศาลาก็สิแล้วแล้วเอาเขียนใส่นี่เด้อปู่เอ้ยปู่ย่าเอ้ยเขียนใส่นี่ละเขียนใส่ธูปนี่ละ เขียนสามตัวตรงโลด นี่ละ นิมนต์อัญเชิญบัดนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ลุ่นไปนำกันเด้อบัดละ <laughs> ลุ่นไปนำกัน แต่ว่ามีแต่ว่าปู่อยู่บ้านเพิ่นก็เว้าปัญหาให้อยู่เนาะ
ค่ะ
เพิ่นก็เว้าปัญหาว่า พญานาคมีเจ็ดว่าซั่น เราเว้าเมื่อคืนนี้เนาะ
ค่ะ
ว่าพญานาคอันองค์หนึ่งเจ็ดเต็มโตเลยจนสุดแล้วว่า เกล็ดเต็มโตจนสุดว่าซั่นแต่ว่าทั้งหน้ามีเขียวเด้อว่าซั่นมีแขวอยู่สองเหลี่ยมแล้วว่า
ข้างหน้าข้างดีๆด้วยค่ะ
เออทั้งหน้ามีแขวสองเหลี่ยมแล้วว่า
ข้างหน้า
อืม
เขียวก็น่าจะเป็นเขี้ยวไหมแม่ครู
อืม เออแล้วเพิ่นเป็นเขี้ยวด้วยนะเขี้ยว <laughs> ไงแขว แต่ของเขี้ยวพญานาคอะนะเราว่ามีสองเหลี่ยมเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ว่า อ้าปากอยู่แล้วว่าอ้าปากพญานาคอ้าปากอยู่มีแขวอยู่สองเหลี่ยมแล้วว่า แต่ว่าหมองทางหน้าอย่าเฝ้าเอาเกล็ดใส่แล้วว่าบ่ต้องใส่เกล็ดแต่ว่าท้ายใส่เกล็ด เกล็ดจนสุดหางพุ่นแล้วแล้วว่ามีเกล็ดมีองค์หนึ่งก่อนว่าซั่นแล้วว่า นั่นล่ะ นั่นล่ะรุ่นไปนำกันเพิ่นสิเขียนคือกันบ่เพิ่นสิเขียนตัวเดียวกันบ่หยังว่า โอ้ยแปดอีหลีแต่ละมหาเฮงมึงดู
จ้าพี่น้องเอฟซี ก็อาจจะมาได้
อืม
มึงดูเกียบมันแปดอีหลีแหม่
แปดมาตัว
แปดมาแล้วเหรอ
แปดมาแล้วตรงกับแม่ตะเคียนแล้ว
แรกครับผมเนาะ
โอ
อืม้
ของแม่ตะเคียนแม่ครู่ก็เห็นคักๆที่เห็นเลขแปดมา
แปดมา ค่ะ
รุ่นพี่น้องย่านนี้จาก
หาลุ่นลุ่น
อ่า
จอเด็ด
ซอย
อย่าเพิ่ง
ขาดครับผมเนาะ
กันลุ่นโอ้แปดอย่างสวยงาม
อย่ากระพริบตา
ย่ากระพริบ
บ่ะ
อย่ากระพริบ
ตา
มาแล้วมาแล้วตัวห
ตาค่ะ
กินเขาไว้เรื่องงำแห้ง
นึงแล้ว
เออ
เดี๋ยวสิขาบ
เดี๋ยวตัวเลขจะเคลื่อนแล้วมาเอง
อืมสิได้
เออ
เอ่อคือปูสั่งว่า
อย่ายำ อย่ายำเขาแห้งเด้อผู้ใดกินเขาก็ได้เรียกสีเคียน
เดี๋ยวรอให้โผล่สามตัวก่อนค่อยส่องด้วยกัน
อืม
ไม่เป็นไรไม่ต้องรีบ
เออเลขสีเคียน
โอ้แปดมาแล้วที่แน่
แปดมาแล้วแปดมาแล้วรุ่นไปน้ำกันโอ้ยแมนอีหลีแล้วละบาดนี้แปด
ๆค่ะ อืม
เมืองเกิงคือแล้วสิเป็นแปดเนี่ยเนาะบ่า
อันอ้าปากกว้างๆเป็นไงก็แม่ครู่
เออเอาไม้ด้วยไหมครู
อาปากกว้างๆอันแม่ครู่คิดว่าปากเป็นแปด
อืม
แปดสองเจ็ด
โอ
อืม้
แปดสองเจ็ดเพราะว่าปูว่าพญานาค มีแขวสองเหลี่ยมอ้าปากปากกว้างกว้างอ้าปากแล้วว่า
ครับผม
ค่ะ
อืม
แต่ว่าเกล็ดนี่เอาไว้ทางท้ายเด้อแล้วว่าเอาไว้ทางหลังแล้วว่าเอาไว้ทางหลังจนสุดพุ่น
ครับผม
ค่ะ
ล่ะแต่ว่าหมองหัวมันอย่าเฝ้าใส่เกล็ดแล้วว่ามีแต่แขวสองเหลี่ยมเนี่ยอ้าปากแล้วว่าอ้าปากกว้างว่าซั่นล่ะ
จุดสุดหาง ครับผม
อืมค่ะ
บัดนี้มาจุดธูปก็เห็นเลขแปดแล้วเห็นบ่
แปดมาแล้ว
แปดมาแล้ว
แขวสองเหลี่ยมอยู่ข้างใน
เอามาลุ้นไปน้ำกัน
เออแขวสองเหลี่ยมอยู่ข้างใน
อยู่ข้างในก็คืออยู่ คืออยู่ตรงกลางอะค่ะ
ผู้ใดเสียไว้ทางหลังแล้วว่าแขวแล้วว่าแขวสองเหลี่ยม
อืม มันอยู่ในปากเนาะ
เออเฮากับแปลเอาความหมายเพิ่นก็ สองแม่นบ่ล่ะแปดสองหันเลขสามตัวก็
ค่ะ ค่ะ
แปดสองเจ็ด
อืม
อืม
อันนี้สิเป็นแปดหยังเนี่ยว่ารุ่นไปด้วยกัน
เขียวงัวเขียวเพิ่นน่ะเนาะครับเนาะ
<laughs> แต่ว่าเห็นอยู่แม่ตะเคียนก็เห็นแปดห้าห้าแปดนี่ล่ะ
อืม เอามาลุ้นไปน้ำกันครับ
อืมมันสิเป็นแปดหยังบาน เมื่อนั้นแม่ครู่มาจุดมันมันเป็นเจ็ดศูนย์หกเนาะ
ครับผม
ก็เลยมาดึงลอตเตอรี่นี่ล่ะได้แต่หกศูนย์หกศูนย์ท้ายสามตัวแม่หนึ่งหกศูนย์แม่
อืม
หนึ่งหกศูนย์แต่ว่าเขาแม่ครู่แบบมีหนึ่งศูนย์หกบาท
อืม อืม
หนึ่งศูนย์หกอืม
หนึ่งศูนย์หก
ท้ายสามตัวโอ้ยอย่ามันเข่าเนาะหั่นดอก
มาเดียวมันถือเราตั้งหลายใบ
อันนี้ก็เก็บได้รางวัลใกล้เคียงคือกัน
อืมอย่าเถือก
เก็บถึกใบละสองแสน
ของวันก็ได้นาสามตัว
อันนี้แค่ในตัวรางวัลที่สองอยู่เนี่ยนี่
อืม
รางวัลที่สองพี่น้องเอ้ยแปดแปดแปดเก้าหนึ่งหกมีคนโทรมาแกงแล้วเด้อว่าเพิ่นถือรางวัลที่สองได้สองแสน
โอ้
ของว่าน่ะ
ค่ะเพิ่นโศกเพิ่นหมานจากกันมาจากจังหวัดไหนเนาะเพิ่นแกงมาเนี่ยสิร่วมบุญนำเด้อ
ว่าผิดตัวเดียว
อันนี้ขยับมองกันอยู่ซื่อ
แม่เด้ออธิษฐานแล้วว่าซั่น
บอ
แค่อธิษฐานจิตปู่ก็รับ
แปดแปด
เก็บไว้รางวัลใหญ่
รู้แล้วล่ะค่ะ
ของของของเขาแปดแปดสี่เก้าหนึ่งหกผิดตัวเดียว
อืม ว่าเฮาพูดจริงทำจริง ของหมู่นี้ถือสัจจะเป็นใหญ่ปัว
ข้างหน้าเป็นแปดสามตัว อืม
ให้ถือสัจจะเป็นใหญ่เฮารับปากว่าสิเฮ็ดสิสร้างเฮาต้องสร้างต้องเฮ็ดคันจังซั่นก็บ่ได้อีกเพิ่นว่า
เอาเห็นทางเราก็มันหาละ
แล้วคือสิเป็นหายอยู่บ่บานเนี่ยยังเห็นอยู่แปดหาง
แน่ นี่ตัวเดียวคักแท้พี่น้อง
เออคือสิคักสิแน่แท้หันแม่นก็ตะลึงหมด
อืม อืม
ประเทศเท่านั้นล่ะ
ใจอยากให้ออกมืออื่นนี่นี่นี่
อย่าเฝ้า
อืมเฝ้าเนาะ
หาเงินท่านใน
มาเฮงแห้ง
อืม
หาเงิน
ฟ้าวเลยเด้อ
เฝ้าเด้อครับ
ใจฮ้อนแท้เอฟ
อ่า
ซีเนาะ
คือปูว่าล่ะ
อ่าอยากให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟซี
คือปูว่าล่ะงวดงวดนี้ท่านในใจอยู่สิเอางวดใหม่อีกแล้วเด้อ
แต่หนีเก่าบ่ทันจ่ายอยู่
เออ
แม่เสี่ยวหนีใหม่มาท่วมอีกแล้ว
เนี่ย
เออ
บ่อยากจ่ายนะอยากอยากเอาใหม่
เออ
อืม
เอารับส่งเป็นแนวทางแล้วครับเด้อ
อืมเบิ่งเป็นแนวทางฟังเป็นแนวทาง
อืม
เบิ่งเป็นแนวทาง
อืม
เบิ่งแล้วพินิจพิจารณาพิจารณาซ้อมคือปัว
เออ คืองวดที่ผ่านมานะจ๊ะปูเพิ่นให้ตะกอนหมู่เพิ่นได้ล่ะ
ซ่อมซ่อม
เออเพิ่นให้ความหมู่เพิ่นล่ะ
เก้าสิบเก้าบาทเอ่ออายุ
เก้าสิบเก้าไอ
เนาะ
เออเงินผู้เฒ่าให้
อายุ
เงินผู้เฒ่า
กินให้กินเครื่องนึง
ครับผม
จะกินเมื่อเด้อให้ภายในเดือนนี้แล้วว่า
อืมนั่นครับ
ให้กินเครื่องค่าเพิ่นก็เรียกไปว่าสี่สิบเก้าจุดห้า
อืมห้าสิบสตางค์นะครับเนาะ
เออจุดห้าศูนย์แม่สมพรไปเฮ็ดก่อนหมู่มันต่อห้าศูนย์
อืม นั่น
อืม แล้วแกงมาอยู่แล้วว่า อันปู่ว่าให้กินเครื่องคาฟังคักๆเด้อพี่น้องแล้วว่าเก้าสิบเก้าแล้วแบ่งเครื่องมันเป็นเท่าไหร่
ครับผม
ก็เลยเป็นสี่สิบห้าจุดห้า
สี่สิบสองจุด
อืม
ห้าสตางค์ห้าสิบ
ห้าสิบ
ห้าสิบสตางค์ครับผม
สตางค์ เออเพิ่นก็เลยไปลงห้าศูนย์
มาร่วมกันจะเป็นเก้าสิบเก้าพอดีเนาะ
ก็ยังมีคนโชคดีอยู่เด้ล่ะ
ปูให้เฉพาะเดือนวหัน
ก็มีอยู่ครับ อืมเฉพาะเดือนว่างหัน
อ่า โอ้
มันสิเป็นหยังบ่วัน
ให้กินเฉพาะเดือนเดือนเมื่อกี้นี่
อืมเดือนที่ผ่านมานะครับเนาะอืม
มันสิเป็นสี่บ่มัน เนาะ
สี่สี่หนึ่ง
สิเป็นหยังบ่รุ่นไปอยู่แล้วเขียนห่างกันเนี่ยแต่ว่าเลขแปดที่แน่ๆเห็นคักแล้วเลขแปดนี่
เออทางแถวจะบ่มีสองตัวจริง
เออไม่ใช่เลขสองตัว
อืมให้ตัวเดียว
เพราะว่าให้สองตัวอยู่แต่ว่าคือ
ว่าสี่เองว่า
ว่า
เขียนห่างกันแท้แต่ว่า
เพิ่นจะให้สองตัว
อายุแปดนั่นแหละเตี้ย
คือเป็นเขียนห่างกันแท้บ่นแปดสี่ติบ่
นี่ไปหลุดเป็ด
อืมแปดสี่บ่
เนาะคือสี่เด้เนี่ยคิดว่าสี่สี่
ว่าแปดสี่แปดห้าอยู่นี่บ่
แปดสี่ คือจะเป็นแปดสี่สองคือแปดสี่หาก็บ่แน่ละรุ่นไป
อืม อืม
แต่ที่แน่ๆว่ามันสองแล้วเนี่ยโอ้อันสี่นี่แล้ว
เอาอีกแล้ว
เออ
เอาอีกแล้ว
เออ
สองแต่สองอยู่
เออ
เอาสิมาสองอยู่
เขียว เออ
เที่ยว
นั่น
เขียว
สอง
น่ะคิด
สอง
เขียวสองเนาะ มันสิเป็นแปดสี่สองเอารุ่นไปน้ำกัน เจ็ดสองเจ็ดสองแปดสองก็ใกล้ๆกันอยู่เด้เนาะ ปากปูปากเรียกไว้เราอาปากเลยแล้วว่า
ปากปากอะไรปาก
เอออาปากปากคุณจ้าบ่ปากแล้วว่า
อืม
แม่นอีหลีแปดสี่
นี่จุดเมื่อวันที่เอ่อเท่าไรมือนี่ใช่
อืม มื้อนี้วันที่เท่าไหร่
พญานาค
วันนี้วันที่เท่าไหร่
พญานาคมีเขียวสองเหลี่ยมมีเลย
สิบแปดนะ
สิบแปดค่ะนี่จุดวันที่สิบแปด
วันที่สิบแปด
อืมจุดธูปวันที่สิบแปด
เสียงปูมาก
นะ
เสียงปูมาบ่
กวักกวักกวักปูมาเรียนก่อน
พี่เจี๊ยบพญานาคมีเขียวข้างหน้าสองเหลี่ยมบ่
เออแม่นอีหลี
มีเขียวสองเขียวคือละว่าตัวนั้น
โอ้
เขียวต้องเรียน
เขียวอีหลี
ยิ้มไม่แดงยิ้มมีเขียวสองเขียวเนี่ย
อันนี้ก็มีสองเขี้ยว
มีอีหลีสอง
นี่หันฝนดี
อันนี้ก็เกียรติเสียนคือกัน
อืม
คือศูนย์อีหลีเลยว่ะ
นี่
อืม
วางไหนเนาะ
ธูปให้โชคเนาะ
แปดสี่
เอาไก่แล้วไก่แล้ว
สี่
ขึ้นไปน้ำกันเฮ็ดแต่แปดกับสี่
เหลือ รอตัวสุดท้ายนะ
แปดกับสี่เลย
เงินบ่
ชัดแจ๋ว
วันนี้เนี่ยเออ ท่านผู้บริหาร
แต่ว่าเห็นเป็นหัวหัวจังได๋ถ้าสิเป็นหยังเนาะบาน
เนาะ
อืม
อืม
ใช่แล้วค่ะอีกนิด
ทำเวลาทำเวลา
อีกนิดนึง
เขียนให้แม่นๆเด้อปูเด้อ <laughs> วันนี้ตรงเลย
ตรงๆไปเลย
เอาตรงๆไปเลย
เนียเขาเนียเขาเรามันเก่ามันแปดอีกบ่
จังว่ะ
หกบ่
เฮ็ดให้เห็นยาก
โอ้ น่ะเห็นบ่คือหกนี่กลับหัวเก่าเป็นหกแล้วบัดนี้
บ่แม่นเด้อ
หกนี่
หก
เป็นหกอีหลีบ่าสมมุติเป็นวงกลมบ่า
หก
แปดสี่หกโอ้
แปดสี่หก
แปดสี่หกหกสี่แปดค่ะ
แปดสี่หกบังเกิง
แปดสี่หกนะคะ
แปดสี่หกครับผม
เลย
ฮะ
สี่ห้าหก
แปดสี่หกชัดเจ๋ว
บ่
เอ้าทะเบียนรถเหรอ
ทะเบียนรถแปดหกอันนี้ของมหาเฮง
แปดหกสี่หนึ่ง
ใช่แปดหกโอ้สามตัวเลยตัวนี้
พวนละแปดสี่หกบาทเนี่ยอ้าว
ตัวเดียวกันก็รถเก๋งนะ
โอ้
เออรถ
เจ็ดสองแปดหก
รู้แล้วแปด
รถเก๋งอยู่
สี่หกนะครับเนาะ
สรุปคือแปดสี่หก
แปดสี่หกนะครับเลขทูป
อันนี้รถเก๋งอยู่ซื้อควนจะขึ้นในบ้านนี่
เดี๋ยว
บ้านที่จอดไว้อยู่ตรงนี้
เอาแคปภาพ
แปดสี่หกเออพี่น้องเด้อคอมเมนต์เข้ามาได้ครับ
อ่าบาทนี้
แคปหน้าจอไว้ แปด
เลขแม่ตะเคียนแปดห้าอันนี้แปดสี่หก
สี่หก แปดสี่แปดห้านะครับเนาะ
แปดสี่
แปดหกจ้ะพี่น้อง
เออทั้งแปดหกซ้ำบัดเนี่ย
รูดแปด
ม้วนอยากออกโดดเตือก็ได้แปดหกเนาะ
มีแต่ เลขมีแต่เลขแปดงวดนี้
อ่า
จะเลขแปด
อื
ไปบาทนี้เฮาก็ได้ได้แล้วบัดไปถวายต้นเงินต้นคำปูบัด
ม
แปดสี่หกว่ะ ทะเบียนรถ นี่ค่ะเดี๋ยวเอ้ย เขียนเป็นแปดสี่หา
อื
เนาะ
ม
ผิดแต้มเดียว แปดสี่หกเลขทะเบียนรถมหาเฮงเลย
แปดสี่ โอ้
เลขรถมหาเฮงแปดหกถ่ายแมันบ่
แปดสี่หกนะครับ
แปดหกสี่หนึ่ง แปดหกสี่หนึ่งสามตัวหนาครับ
แปดหกสี่หนึ่งโอ้แปดหกสี่หนึ่งห้องเอกยังอยู่ถ่ายแปดหกอืม
สองเจ็ดแปดหก
อืม
ขี่อะไรอยู่ตอน
อย่าเป็นถือสามตัวเจ็ดแปดหก
แปด
มันควนถึงมันอะไรเสียง
แปดสี่หกด้วยพี่น้องเด้อ
อันนี้ไฟแทรกไฟปูด้วยนะ ไฟปูคำตา
เดี๋ยวออกมาเมื่อวาน
นะครับเนาะแปดสี่หกอ่ะผู้ใดกะ
เพิ่นให้ชี้ขั้นนี้เพิ่นไปชี้ขั้นนั้น
แคป หน้าจอไว้ก่อน
อืมนั่นเจ้อ อย่างสวยงามเอาสุกๆมันๆเด้อ เอฟ ซี เด้อให้ได้ให้ได้ก่อน ให้ได้น้ำกัน มาซองน้ำกัน
สี่หก หกสี่แปดนี่จะ
อืม
ใกล้เคียงกับเลขของตะเคียนไหม
อ่าแม่ตะเคียนกะ แปดห้า
แปดห้า
นะครับเนาะ
ห้าแปด
สำหรับจุดธูปมื้อนี้นะครับ เด้ออยู่วัดป่าโนนจำปา
ค่ะ
แปดสี่หกนะครับเด้อพี่น้อง
ค่ะ
เอาผู้ใดมักใครชอบก็จังลงทุนเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ไปตรงกันกับอ่าเลขรถแอดมินสามตัวหน้า
อ่าทะเบียนเท่าไหร่คะมหาเฮง
แปดหกสี่หนึ่ง
แปดหกสี่หนึ่งอื
นะครับเนาะ อ่าเลขธูปเนาะครับเนาะยังบ่ทันออกได้อพี่น้องเด้อ
ม
อย่าลืมนะครับเนาะ
จากกระพริบตา
แล้วก็พริบตา อ่าสำหรับแนวทางอ่า ปูตาเพิ่น ก็พิจารณาเบิ่งเอานะครับเนาะ คือเพิ่นบอกพิจารณาให้ฟังกันล่ะเนาะครับเนาะ เอาไผมักไผชอบก็จัง
มาให้อย่างนี้
ลงทุนครับ
แม่อันผู้คนถือว่าที่